บ้าเอ้ย เอาสิวะ เอาสิวะวางกับดักไปเลย วางกับดัก <laughs> ไอ้เหี้ยโดนจนได้ ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยทั้งวัน ทั้งวันจริงๆไอ้เหี้ย เกมนี้มันต้องวางกับดัก เล่นธรรมดามันไม่ได้ไหมล่ะ วะดุม ไปดิวะ โอ้โห เต็มเต็มโอ้โหเอ้ย ทุกทีอุ้ย แม่ง แม่งเอ้ย โอ้โห เกลียดค้างคาว แม่งเอ้ย โอ้แม่ง ใครมันปาค้างคาวมาวะ กูเหลือเชื่อ โอ้โห แอปเปิลด้วย ไอ้สัส ใครมันมีแอปเปิลวะ โอ้โห แอปเปิลค้างคาว ไอสัตว์ โอ้โห แอปเปิลค้างคาวไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ย เกลียด เกลียดอะเกลียดอะฮะ ไม่ชนะอีกแล้วไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยที่หนึ่งแม่งไม่เคยได้ ได้แต่ที่สองเครียด กูละเป็นที่ ไอ้สัตว์ โอ้โห เล่นมินิเกมแนวนี้แล้วแม่ง มีอารมณ์อ่ะ <laughs> มีอารมณ์ร่วมอ่ะ เชี่ยเอ้ย ใครมันได้ค้างคาวบ่อยจังวะ หาย น้ำตากูจะไหล โอ้แม่งกูดาวไม่ทันน่ะ กูดาวมันไม่ทันน่ะไอ้เหี้ย <laughs> โอเค ไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ